สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งอีกแล้ว เช่นเคยกันละกันพี่น้องครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกันละกันพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งพี่น้องครับถึงถึงโอ้ยหมาจะตื่นไป สำหรับวันนี้ครับพี่น้องครับ ซึ่งผมได้ปลูกหญ้าไปเรียบร้อยพี่น้องครับปลูกหญ้าไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับวันนี้สิมีการทำการแบบว่ามีของเล่นทำไมพี่น้องครับแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ ปลูกหญ้าแล้วเขาสิขังไก่ใส่บ่ได้เลยพี่น้องครับ เดี๋ยวหญ้าตายพี่น้องครับเคลียร์มูลบัดพี่น้องครับนี่ ผมเพิ่งปลูกครับ ปลูกไปได้อาทิตย์หนึงแล้วพี่น้องครับกำลังเขียวงามเลยพี่น้องครับนี่ นี่คือครับหญ้าหญ้ามาเล่พี่น้องครับไก่สิกินดีพี่น้องครับหญ้ามาเล่ครับไก่นี่ต้องได้รับหญ้าครับในของเล่นนั้นไหมมาพี่น้องครับ นี่คือครับ กันไก่หมอยเคียครับพี่น้องครับ ผมสิปูลงเลยพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องครับ แรกเฮ็ด เรียบร้อยพี่น้องครับ แจ๋วมายังเนี่ยพี่น้องโอ้ยสุดยอดดี น่ากินยาครับกินยาดีพี่น้องครับ มาหอดกินยาดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวลงลงลงกับหูนะพี่น้องครับ กินยา แก้วพี่น้องแก้ว ขอพี่น้องเพียงสนิทกันละกันครับผมเคล็ดลับยา การไก่กินยาครับ กินจังไดครับพี่น้องครับมีอันนี้ปูพี่น้อง ยาบ่ตายพี่น้องครับ ผมปลูกไว้ยาตายว่าจะแนวอัน มาใส่ไม้พี่น้องครับนี่จะแนวผมปลูกไม้ครับ แต่ว่าเป็นยามาเล่ครับพี่น้องครับเป็นสีใบห่วงแง่กันนะครับ อ่า ครับผมอ่ะขอลาเพียงเท่านี้กันละกันครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม